สวัสดีครับวันนี้ ผมก็จะมาทำการเปิด ไข่นะครับ เป็น ไข่ Brutal Avengers นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไข่ Avenger มาใหม่นะครับเนี่ยเสื้อสีแดงๆก่อนหน้านี้ผมก็เปิดไปแล้วแต่ว่าผมไปอัดอีกโปรแกรมหนึ่งมัน เสียงมันแปลกๆผมก็เลยมา กลับมาอัดโปรแกรมเดิมที่ผมเคยอัดนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับ มาดูซิว่าวันนี้เราจะเกลือหรือว่าเราจะรวยเละ <laughs> แต่ว่าโห ไข่นี้มันก็ โอกาสมันก็มีนะ ปึ๊บ ที่จะได้ของ legend กับเขาบ้าง เปิดมาได้แต่ unique กับของวันโอ้โห one two three เบิร์บ โอ้สุดยอด one two three เอ้ยเดี๋ยวผม unique ผม unique ลองใส่ทรงผมโอ้โหเท่ โหเท่ ไม่เลยไม่เข้ากับหน้าเลยทรงผม ต้องเป็นทรงผมพวกแรพวกเขียนน่าจะเข้าอยู่ โอ้เกลือ เกลืออีกแล้ว ชุบ โอ้โหเกลือมารัวๆเลย ขอของมั่ง โอ้โหยังวะ โคตรสวย เฮ้ยเสื้อเจน เสื้อเจนมา ได้เสื้อได้หน้าได้หลังแล้ว อาจจะได้อีถ้าครบเสร็จนะ ถ้าครบนะ เอ้ยเก่ง ขาอะไรวะขาเท้ามือ ผมหน้า แหวนหมวก โอ้ อีกแล้วอ่ะผม unique มาอีกแล้ว ถ้าผม unique สวยนะผมว่าเอ้ยไม่ใช่ พวกผมเจนผมแรเนี่ยสวยนะเป็นผมสองสี เป็นผม อันแรกหรือเปล่าที่เป็นสองสีในเซิร์ฟ ที่เขาเคยพัฒนามา หลังอีกแล้วอ่ะ <laughs> ได้แต่หลังวันไป เอาของถาวรมาบ้างดิ สามส่วนหลังนี้จะออกยากมากนะครับ โอ้โห20ชิ้น เพื่อนๆคนไหนที่ชอบการเสี่ยงดวงก็สามารถมาวัดได้แบบผมนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเกลือชิบหาย เกลือแล้วไอ้เหี้ย จบคลิปนี้น่าจะได้ไปโรงพยาบาลไปฟอกไต โอ้เสื้อมาอีกแล้ว ปั๊บ นี่ โอ้โห ของเอามาก็ใช่บ่ได้เนาะ แต่ว่าใครมันก็ เอ้ย โห <laughs> ยูนิคล้วนๆ ไม่มี แร่กับเจนผสม โคตรเวน อันนี้ก็เปิดได้ โอ้โห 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 สำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่ดูก็ขอขอบคุณมากนะครับ ใครที่ ชอบก็กดไลค์ได้นะครับ กด Subscribe ได้ก็ดีมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ